ลุมพินีสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับขณะนี้เราพาทุกท่านเข้ามาด้านภายในวิหาร ที่สร้างจำลองสถานที่ประสูติขององค์เจ้าชายสิทธัตถะไว้บริเวณนี้ ให้ทุกคนทุกท่านได้เข้ามากราบสักการะน้อมรำลึกถึงเจ้าชายสิทธัตถะที่ประสูติจากครรภ์พระมารดาเจ้าชายสิทธัตถะประสูติจากครรภ์พระมารดา เดินได้เจ็ดก้าวบนดอกบัว ซึ่งมีจารึกไว้ เป็นพุทธประวัติที่จารึกไว้ให้ทุกคนชาวพุทธได้ศึกษาเล่าเรียนพุทธประวัติกันครับ ครับก็ขออานิสงส์ผลบุญพลังบุญยาวและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้จงอำนวยอวยพรให้คณะทาญาติธรรมทุกคนที่ติดตามคลิปของหลวงปู่คลิปนี้จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาต่อกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ